สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้เราอยู่ในรายวิชาการจัดการสารสนเทศเพื่อการตัดสินใจนะคะสำหรับหัวข้อที่อาจารย์จะมาสอนนักศึกษาในวันนี้นะคะ ก็คือการจัดการแบบจำลองหรือเราเรียกว่าโมเดลนั่นเอง ซึ่งเป็นองค์ประกอบหนึ่งของระบบสนับสนุนการตัดสินใจนั่นเองนะคะสำหรับเนื้อหาที่เราจะสอนหรือพูดกันในวันนี้นะคะ อาจารย์จะยกตัวอย่างนะคะ การสร้างแบบจำลองในการหาทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับปัญหาที่มีจำนวนทางเลือกน้อยนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะมี สอง เทคนิควิธีด้วยกัน วิธีแรกนะคะ ก็คือการสร้างตารางการตัดสินใจที่เราเรียกว่า Decision Table นะคะ กับวิธีที่สองก็คือการสร้างแผนภาพการตัดสินใจแบบต้นไม้ที่เราเรียกว่า Decision Tree นั่นเองนะคะ เอ๊ะ สองวิธีนี้มันมีการทำงานยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูวิธีแรกกันเลยค่ะสำหรับตารางการตัดสินใจที่เราเรียกว่า Decision Table เนี่ยนะคะ ก็คือตารางที่ใช้แสดงเงื่อนไขในการตัดสินใจ และผลลัพธ์ที่ได้จากทางเลือกของเงื่อนไขต่างๆ ก็จะประกอบไปด้วย สี่ ส่วนด้วยกันนะคะสำหรับส่วนแรกนะคะ ก็คือด้านบนสุดเลยก็จะเป็นส่วนของเงื่อนไขนะคะ มีกี่เงื่อนไขเราก็ใส่ลงไปในช่องเงื่อนไขนี้นะคะ ส่วนประกอบที่สองก็คือทางเลือกของเงื่อนไขนั่นเองนะคะ และส่วนประกอบที่สามก็คือการกระทำนะคะ ส่วนประกอบสุดท้ายของตารางก็คือกฎของการกระทำ มีกี่กฎของการกระทำก็ใส่ลงไปนะคะอ่าเรามาลองดูตัวอย่างกันนะคะสำหรับตัวอย่างนะคะในการสร้างตารางการตัดสินใจนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น ร้านค้าแห่งหนึ่งเนี่ยเขาต้องการเขียนโปรแกรมเพื่อตัดสินใจดำเนินการจากการซื้อสินค้าของทางร้านนะคะ โดยที่จะไม่ให้ลูกค้าจ่ายเป็นเงินสด ก็จะมีการกำหนดเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะคะ เงื่อนไขในการจ่ายเงินเนี่ยนะคะ ก็ถ้าในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยซื้อสินค้าต่ำกว่า ห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าสามารถจ่ายโดยใช้เช็คเงินสด หรือลูกค้าจะจ่ายโดยใช้บัตรเครดิตก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเงื่อนไขของการจ่ายเงินนะคะ และการกระทำของพนักงานขายที่เป็นไปได้นะคะ ก็จะมี สี่ การกระทำด้วยกัน การกระทำแรกก็คือการขายสินค้าทางโทรศัพท์นะคะ การกระทำที่สองก็คือในเรื่องของการตรวจสอบบัตรเครดิตจากฐานข้อมูลของร้านค้าเอง การกระทำที่สามก็คือการเรียกหัวหน้าพนักงานขาย และการกระทำที่สี่ก็คือการตรวจสอบบัตรเครดิตโดยอนุมัติจากฐานข้อมูลบัตรเครดิตนะคะ คราวนี้วิธีการทำเราทำอย่างไรนะคะ อ่ะเราก็จะต้องไปสร้างตารางในการตัดสินใจ ซึ่งอาจารย์อธิบายไปแล้วก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ ตารางการตัดสินใจก็จะประกอบไปด้วยสี่ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือเงื่อนไข เงื่อนไขนะคะ ซึ่งโจทย์กำหนดว่ามีเงื่อนไขสามเงื่อนไขด้วยกันนะคะ เงื่อนไขแรกเราก็ใส่ลงไปเลยว่า ถ้าราคาสินค้าที่ลูกค้าซื้อต่ำกว่าห้าร้อยบาท อันนี้คือเงื่อนไขที่หนึ่งใช่ไหมคะนะคะ เงื่อนไขที่สองก็คือจำนวน ในเรื่องของการชำระเงิน ถ้าลูกค้าชำระเงินโดยใช้เช็คเงินสด ก็เขียนลงไปนะคะ เงื่อนไขที่สามก็คือ ถ้าลูกค้าไม่จ่ายเงินด้วยเช็คเงินสด ลูกค้าสามารถจ่ายเงินด้วยบัตรเครดิตได้ อันนี้ก็คือเงื่อนไขที่สามใช่ไหมคะ และนะคะ ส่วนประกอบที่สองของตารางการตัดสินใจก็คือทางเลือกของเงื่อนไข นะคะ เอ๊ะ ทางเลือกของเงื่อนไขจะมีกี่ทางเลือก เราก็ต้องมาดูจากเงื่อนไข นะคะ ตอนนี้ โจทย์กำหนดมาให้เราสามเงื่อนไขด้วยกันนะคะ สามเงื่อนไขโดยที่ในหนึ่งเงื่อนไขเนี่ยทางเลือกที่มันสามารถเป็นไปได้ มันจะประกอบไปด้วยสองทางเลือกนะคะ ก็คือ ใช่กับไม่ใช่นะคะ ในหนึ่งเงื่อนไขใช่ไหมคะ ตามโจทย์นี้กำหนดมาสามเงื่อนไข ฉะนั้นทางเลือกของเงื่อนไขก็เอา สองคูณสองคูณสองนะคะ ก็จะได้เท่ากับแปดทางเลือกของเงื่อนไข นักศึกษาก็ตีคอลัมน์ลงไปเลยนะคะ สร้างคอลัมน์ลงไปเลยแปดคอลัมน์นะคะ แล้วคิดง่ายๆค่ะ นะคะ ใน เงื่อนไขแรกนะคะ ทางเลือกของเงื่อนไข นะคะ มันได้แปดคอลัมน์ใช่ไหม เราก็จะแบ่งเป็นใช่ นะคะสี่คอลัมน์นะคะ ไม่ต้องคิดเยอะนะ แล้วก็ไม่ใช่สี่คอลัมน์นะคะ ถัดมาเงื่อนไขที่สองนะคะ เราก็จะลดทอนทางเลือกของเงื่อนไขลง ก่อนหน้านี้เราแบ่งใช่ไปสี่คอลัมน์ถูกไหม เราก็แบ่งใช่ไปสองคอลัมน์ และก็ไม่ใช่สอง ใช่สอง ไม่ใช่สอง แค่นั้นเองนะคะ และสุดท้ายเงื่อนไขสุดท้ายนะคะ ในส่วนของทางเลือกของเงื่อนไขก่อนหน้านี้ใช่สองไม่ใช่สองถูกไหมตรงนี้ก็จะเหลือใช่หนึ่งไม่ใช่หนึ่งใช่หนึ่งไม่ใช่หนึ่งเขียนลงไปตามลำดับเลยค่ะก็จะได้ตามตัวอย่างดังต่อไปนี้นะคะที่อยู่ที่หน้าจอของนักศึกษานะคะถัดมาส่วนประกอบที่สามของตารางการตัดสินใจก็คือเรื่องของการกระทำนั่นเองนะคะโจทย์ให้การกระทำมาสี่การกระทำนักศึกษาก็เขียนลงไปเลยค่ะสี่การกระทำมีอะไรบ้างลอกตามโจทย์ลงไปใส่ลงไปในตารางเลยนะคะ คราวนี้เราย้อนกลับมาดูที่ ส่วนประกอบที่สองก็คือทางเลือกของเงื่อนไข ตามโจทย์เนี่ยตัวอย่างนี้นะคะ ถ้าลูกค้าซื้อสินค้าราคาต่ำกว่าห้าร้อยบาทนะคะลูกค้าจะต้องเลือกว่าลูกค้าจะจ่ายด้วยเช็คเงินสดหรือนะคะบัตรเครดิตนะคะเราก็มาดูทางเลือกของเงื่อนไขค่ะในคอลัมน์แรกเนี่ย นะคะก็คือวิธีการจ่ายเงินลูกค้าเลือกใช้วิธีการจ่ายเงินสองวิธีเลยพร้อมกันซึ่งไม่ได้ถูกไหมคะ ฉะนั้นทางเลือกของเงื่อนไขนี้เราจะต้องตัดทิ้งไปเพราะไม่ตรงตามโจทย์กำหนดนะคะ ส่วนคอลัมน์ที่สองนะคะทางเลือกของเงื่อนไขในคอลัมน์ที่สองตรงนี้ลูกค้าเลือกวิธีการจ่ายเงินด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งอันนี้เราเก็บไว้นะคะคอลัมน์ที่สามก็เลือกวิธีการจ่ายเงินด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งเราก็เก็บไว้นะคะทางเลือกที่สี่ค่ะนะคะลูกค้าไม่เลือกการจ่ายเงินด้วยวิธีใดเลยนะคะก็ไม่ได้ค่ะไม่ถูกตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้นะคะเราก็ตัดคอลัมน์นี้ทิ้งนะคะ คอลัมน์ถัดมาค่ะคอลัมน์ที่สี่ลูกค้าเลือกใช้วิธีการจ่ายเงินทั้งสองแบบก็ไม่ได้ถูกไหมคะเพราะว่าลูกค้าต้องเลือกจ่ายเงินด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งนะคะถัดมาคอลัมน์ที่หก ก็ถูกต้องนะคะคอลัมน์นี้เก็บไว้เพราะว่าลูกค้าเลือกจ่ายเงินด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งคอลัมน์ที่เจ็ดก็เก็บไว้เพราะว่าลูกค้าเลือกจ่ายเงินด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งใช่ไหมคะคอลัมน์สุดท้ายนะคะลูกค้าไม่เลือกการจ่ายเงินทั้งสองแบบก็ไม่ถูกต้องตามโจทย์ที่เขากำหนดไว้เราก็ตัดทิ้งนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาสรุปทางเลือกของเงื่อนไขนะคะตัดเงื่อนทางเลือกของเงื่อนไขที่ไม่ตรงตามโจทย์กำหนดออกไปนะคะ ก็จะได้เป็นตารางดังต่อไปนี้นะคะ เราก็จะเหลือทางเลือกของเงื่อนไขแค่สี่ทางเลือกนะคะ เพราะว่าสี่ทางเลือกเนี่ยที่ตรงตามโจทย์กำหนด เพราะว่าลูกค้าเลือกใช้วิธีการจ่ายเงินด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง ระหว่างการจ่ายเงินด้วยเช็คเงินสด หรือการจ่ายเงินด้วยบัตรเครดิตนั่นเองนะคะ นะคะ ก็จะได้ตามรูปตารางนี้นะ ส่วนนะคะประกอบที่สี่ของตารางการตัดสินใจก็คือกฎของการกระทำไม่ต้องคิดอะไรมากเลยค่ะ นักศึกษาก็กากบาทลงไปเลยค่ะ เรียงลำดับตั้งแต่คอลัมน์ที่หนึ่งของแถวที่หนึ่ง คอลัมน์ที่สองของแถวที่สอง คอลัมน์ที่สามของแถวที่สาม คอลัมน์ที่สี่ของแถวที่สี่แค่นั้นเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการสรุปการกระทำของแต่ละทางเลือกของเงื่อนไข วิธีการสรุปก็ง่ายๆค่ะ เราก็มาดูค่าที่ได้นะคะ ตอนนี้อาจารย์จะมาสรุปจากคอลัมน์ที่หนึ่งที่อาจารย์กำลังเลือกอยู่ตอนนี้นะคะ วิธีการสรุปนะคะ เราจะสรุปเฉพาะนะคะ ทางเลือกของเงื่อนไขที่ตรงกับความเป็นจริงก็คือมีค่าใช่หรือที่เขาเรียกว่า true นั่นเองนะคะ ฉะนั้นตอนนี้เราจะลองสรุปกันนะคะอ่ะก็เงื่อนไขก็คือถ้าลูกค้าซื้อสินค้าราคาต่ำกว่า ห้าร้อย บาท ใช่จริงใช่ไหมคะ ลูกค้าจะเลือกจ่ายเงินด้วยเช็คเงินสดนะคะ เพราะว่าการจ่ายเงินด้วยเช็คเงินสดของคอลัมน์ที่หนึ่งมันเลือกใช่อยู่นั่นเองนะคะ และนะคะกฎของการกระทำก็คือนะคะ ทางร้านก็จะสามารถขายสินค้าผ่านทางโทรศัพท์ได้นะคะ อันนี้ก็คือการกระทำของแต่ละทางเลือกของเงื่อนไขที่หนึ่งนั่นเอง ต่อไปเรามาสรุปคอลัมน์ที่สองนะคะ ก็คือถ้าลูกค้าซื้อสินค้าราคาต่ำกว่า ห้าร้อย บาทนะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นใช่ถูกไหม เราก็มาดูช่องที่ใช่เลยค่ะ ลูกค้าก็จะเลือกจ่ายเงินด้วยบัตรเครดิตนะคะ และนะคะทางร้านจะเลือกตรวจสอบนะคะจากฐานข้อมูลของร้านค้านั่นเอง อันนี้ก็เป็นการสรุปการกระทำของทางเลือกของเงื่อนไขทางเลือกที่สองนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาสรุปคอลัมน์ที่สามนะคะ ตรงนี้ ราคาต่ำกว่า ห้าร้อย บาทไม่ใช่แสดงว่าก็ต้องเป็นตรงข้ามก็คือถ้าลูกค้าซื้อสินค้าราคามากกว่าหรือเท่ากับ ห้าร้อย บาทขึ้นไป จะเกิดอะไรขึ้น ลูกค้าจะเลือกจ่ายเงินด้วยเช็คเงินสดนะคะ และทางร้านเนี่ยก็คือพนักงานจะทำการเรียกหัวหน้าพนักงานขายมานั่นเองนะคะอ่าคอลัมน์ที่สี่คอลัมน์สุดท้ายค่ะนะคะถ้าลูกค้าซื้อสินค้าราคามากกว่าหรือเท่ากับ ห้าร้อย บาทขึ้นไป ก็คือตั้งแต่ ห้าร้อย บาทขึ้นไป ลูกค้าจะเลือกจ่ายด้วยบัตรเครดิตนะคะ แล้วก็ทางร้านจะตรวจสอบจากฐานข้อมูลนะคะของบริษัทบัตรเครดิตนั่นเอง อันนี้คือวิธีการสรุปการกระทำของแต่ละทางเลือกของเงื่อนไขนั่นเอง ไม่ยากเลยนะคะนะคะอ่าต่อไป วิธีที่สองนะคะก็คือการสร้างแผนภาพการตัดสินใจแบบต้นไม้นะคะ ซึ่งการสร้างแผนภาพการตัดสินใจแบบต้นไม้ก็คือเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยให้เราสามารถที่จะกำหนดขอบเขตของปัญหา แล้วก็ช่วยสร้างทางเลือกที่เป็นไปได้ในการแก้ไขปัญหานะคะ ซึ่งการนำเสนอวิธีนี้เราจะนำเสนอในรูปแบบของแผนภาพนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันบ้างนะคะ ซึ่งเรายังคงใช้โจทย์เดิมนะคะที่เราทำไปก่อนหน้านี้นะคะ โจทย์เดิมเงื่อนไขก็จะมีสามเงื่อนไขใช่ไหมคะ แล้วก็มีการกระทำของพนักงานขายที่เป็นไปได้นะคะ วิธีการเขียนแผนภาพแบบต้นไม้นะคะ ใช้ในการตัดสินใจที่เขาเรียกว่า decision tree ใช่ไหมคะนะคะ จุดเริ่มต้นของแผนภาพ เราจะเขียนไล่จากซ้ายมือ ไปนะคะ จุดเริ่มต้นนะคะก็จะเป็นจุดสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ ซึ่งการใช้จุดสี่เหลี่ยมเนี่ย นะคะ การที่เราจะใช้จุดสี่เหลี่ยมได้ก็จะต้องมีทางเลือกของเงื่อนไขตั้งแต่สองเงื่อนไขขึ้นไป ซึ่งโจทย์เมื่อกี้นี้นะคะ ลูกค้ามีวิธีการจ่ายเงินนะคะ ในการซื้อสินค้าเนี่ยสองเงื่อนไขด้วยกัน ก็คือถ้าลูกค้าซื้อสินค้าราคาต่ำกว่า ห้าร้อย บาทนะคะ นั่นคือทางเลือกที่หนึ่ง ทางเลือกที่สองก็คือถ้าลูกค้าซื้อสินค้าราคามากกว่า ห้าร้อย บาท ก็จะมาทางเลือกที่สองนะคะ เราก็ขีดเส้นเลยค่ะนะคะ จากจุดเริ่มต้นไปนะคะ ซึ่งนะคะตามโจทย์เนี่ย การชำระเงินของลูกค้าในกรณีที่ลูกค้าซื้อสินค้าราคาต่ำกว่า ห้าร้อย เนี่ย ก็จะมี สอง วิธี สอง เงื่อนไขถูกไหมคะ ก็คือเงื่อนไขแรกก็คือการจ่ายเงินด้วยเช็คเงินสดนะคะ หรือการจ่ายเงินด้วยบัตรเครดิต นะคะ อ่ะ ถ้าลูกค้าเลือกจ่ายเงินด้วยเช็คเงินสดนะคะ ทางร้านก็สามารถขายสินค้าทางโทรศัพท์ได้ ทำไมจุดตรงนี้เราใช้วงกลม ที่เราใช้วงกลมเพราะว่ามันเป็นจุดสิ้นสุดของทางเลือกแล้ว มันไม่มีการตัด มันไม่มีเงื่อนไขมากกว่าหนึ่งเงื่อนไข เราก็คือเลยใช้รูปจุดวงกลมนั่นเองนะคะ แต่ถ้าลูกค้าเลือกจ่ายเงินด้วยบัตรเครดิตนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นจุดสิ้นสุดแล้วนะคะ ก็คือทางร้านเนี่ยจะทำการตรวจสอบบัตรเครดิตจากฐานข้อมูลของร้านค้าเองนะคะ อ่าเรามาดูเงื่อนไขที่สองในกรณีที่ลูกค้าซื้อสินค้าราคามากกว่า ห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าก็สามารถจ่ายเงินด้วย สอง วิธี ฉะนั้นจุดตรงนี้เราก็จะเลยใช้จุดสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ วิธีแรกในการจ่ายเงินก็คือการจ่ายเงินด้วยเช็คเงินสด นะคะ ถ้าลูกค้าเลือกจ่ายเงินด้วยเช็คเงินสดนะคะ พนักงานก็จะเรียกหัวหน้าพนักงานขายมา ซึ่งตรงนี้มันไม่มีทางเลือกแล้ว เราก็เลยใช้วงกลมนั่นเองค่ะนะคะ แต่ถ้า ลูกค้าเลือกจ่ายเงินด้วยบัตรเครดิตนะคะ ทางร้านก็จะทำการนำบัตรเครดิตของลูกค้าเนี่ยนะคะไปตรวจสอบจากฐานข้อมูลบัตรเครดิตนั่นเองนะคะ อันนี้คือวิธีการเขียนแผนภาพการตัดสินใจแบบต้นไม้ค่ะนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ในเรื่องของการ ตัดสินใจนะคะ ในกรณีที่มีทางเลือกน้อยนะคะ ก็สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ ก็ อาจารย์ก็ สอนไปสองวิธีด้วยกันนะคะ ก็คือการใช้ตารางในการตัดสินใจกับวิธีที่สองก็คือการใช้แผนภาพในการตัดสินใจแบบต้นไม้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะนักศึกษา